ตรงกัน ใจตรงกันรับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ
ครับผม
ได้ครับ
แต่ถ้าไม่ตรงก็คือไม่ได้คะแนน โอเคอันนี้ sample ไม่นับคะแนนนะ
อ่าโอเคครับ โอเคครับ
โอเคไหมหัวใจดวงโตๆพร้อมไหม พร้อมนะคะอ่ะทำท่าเลยทำท่าเลยเดี๋ยวพี่อ๋อนับหนึ่งสองสามแล้วหันหน้ามานะ อันนี้ sample ไม่นับคะแนนนะคะ หัวใจดวงโตๆนะหนึ่งสองสามจ้าเอ สุดยอดเลย
สุดยอด
สุดยอดอ่ะวิ่งเก่งว่ะอ่ะเอออ่ะโอเค
เออ
แต่เราไม่นับคะแนนมัน sample
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้าเกมจริงไม่ตรงเลย
อ่ะโอเค
ได้ครับ
เข้าสู่เกมจริงนะคะอ่ะนับคะแนนแล้วนะกรรมการนะคะภาพแรกมาเลยค่ะ มีชื่อท่าว่าจิ้มแก้มสุดน่ารัก อ่ะทำท่าได้เลย
โอเคครับ
จิ้มแก้มสุดน่ารักห้ามบอกนะคะนับหนึ่งสองสามแล้วหันหน้ามานะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามหันหน้ามาค่ะ shake hand หน่อยจับมือจับมือเน่ โอเคกรรมการว่าไง
อันนี้ถือว่าเหมือนกัน
ถูกต้องถือว่าเหมือนกันได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
อ่า
หนึ่งคะแนนครับ
โอเคได้เป็นอาหารหลัง ท่าต่อไปมีชื่อท่าว่า ท่านี้สตางค์ทำบ่อยท่าไหนอ่ะ ห้ามบอกนะ ห้ามบอกจีห้ามบอกนะ ท่านี้สตางค์เฮ้ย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 ท่านี้สตางค์ทำบ่อยพร้อมไหมคะ ทั้งคู่พร้อมนะนับหนึ่งสองสามแล้วหันหน้ามานะ โอเคพร้อมแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอเคไหมพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะหนึ่ง
พร้อมครับ
สองสามหันหน้ามาค่ะ จ้าเอ๋
เอ้ย
สุดยอดอ่ะ
ท่านี้ทำบ่อยจริงท่านี้คือทำบ่อยมากเวลาแบบว่าถ่ายรูปถ่าย
ทำไม
story เขาทำเป็นท่าประจำของเขาเป็นท่าประจำ
ทำไมท่าท่า คิดอะไรไม่ออกสองนิ้ว
สู้ๆเหรอ
คิดอะไรไม่ออกสองนิ้วไว้ก่อน
สู้
ท่าประจำครับผม
โอเคโอเคอ่ะภาพต่อไปภาพต่อไปหันหลังค่ะต่อเลย อ่ะท่านี้ วาย ทู เค
อ่า
อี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 ด้วยนะอีอี
โอเคครับ
ว าย ทู เค ที่ถูกต้องตามแบบฉบับต้องยังไงคะ พร้อมไหมพี่อ๋อนับนะ
ครับผม
หนึ่ง สองสาม วาย ทู เค ไหนไหนเล่นลิ้นหน่อยหนึ่งสองสามอีอี
อีอี
ห้าคะแนนอีกแล้วเหรอ
ได้สามแต้มแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ก็ได้สาม
เฮ้ยเฮ้ยเขานับด้วยนะ
เอ้ย
เออ
บอกแล้วเขาจริงจัง
จริงจังถ้าเรื่องเล่นเกมนี่จริงจังนะพูดเลยอ่าภาพต่อไปยังไม่หมดยังไม่หมดหันหลังหน่อยค่ะ ภาพต่อไปมีชื่อท่าว่าสองนิ้วชู่ชู่
อ้าว
จู้จู้อาจจะไม่ใช่ท่าเมื่อกี้ก็ได้ใครจะไปรู้
โอเค อ่าโอเค
พร้อมไหมคะ กำลังนึกอยู่
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมนะสองนิ้วสู้ๆนะคะท่าไหนใจตรงกันด้วยนะ พร้อมแล้ นับหนึ่งสองสามสับนิ้วสู้ๆอันนี้ได้หรือเปล่า ได้ไหม โอเค อะไรนะ เนี่ยเมื่อวานก็พูดแบบเนี้ยเอออ่ะโอเคได้ผ่านค่ะ หมดหรือยัง เหลืออีกหนึ่ง อันนี้แหละท่านี้ Winny ทำประจำ
โอ้โหยากแล้วอันนี้
ยากไหม สุดท้ายแล้วนะท่านี้
อ่าโอเคแล้วโอเคแล้ว
ท่านี้ Winny ทำประจำค่ะท่าไหนเอ่ย
signature อ่าผมนึกออกแล้วต้องเป็นท่า
signature เลย
signature
รู้ไหม
signature ของเขาโอเคได้ครับ
ด้านล่างรู้บ้างไหมคะ <laughs> Winny บอกยังไม่รู้เลยว่าท่าไหนทำประจำพร้อมไหมคะท่านี้
มี Winny
Winny ทำประจำนะคะนะหนึ่งสองสามจ้าเอ เราไม่โอเคเลยอะแกทำไมทำได้ ได้กี่คะแนนเอ่ยขอคะแนนหน่อย ตั้งสามในห้าท่าแต่ทำไปได้ทั้งหมดห้าท่า
ได้ห้าเต็ม
โอ้โห
สุดยอดเก่งมากอ่ะ
เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเมื่อกี้
นั่นน่ะดิ
สุดยอดสุดยอด
คิดว่าเราจะใจตรงกันขนาดนี้ไหมถามหน่อย
ไม่
สามในห้าคิดว่าตัวเองต้องได้อย่างน้อยประมาณเท่าไหร่คะ
แต่คิดว่าสามมันน่าจะได้อะมีลุ้นใช่ครับ
ได้สาม
โอเค
แต่เราเก่งไงเราได้ห้า
ใช่
อ๋
เลย
ใช่เข็มขัดยาว
อ คาดไม่ถึง
เกินคาด
อ๋อโอเคเชื่อแล้วว่าเวลาเล่นเกมอ่ะจริงจังเชื่อแล้วอ่ะโอเคเลยปรบมือให้หน่อยค่ะภารกิจสำเร็จนะ
ครับผม เออ
โอเคเท่ากับว่าวันนี้ก็ไม่โดนทำโทษแล้วอะดิจริงๆนี่มาครั้งแรกอ่ะต้องรักน้องนะคะ
ได้ครับได้ได้ได้
เฮ้ยได้เหรอ
ได้
อ่ะโอเคไหนๆไม่โดนทำโทษแล้วละกันเดี๋ยวทีมงาน Destiny Clinic มีของรางวัลให้ขอของรางวัลให้กับน้องสองคนหน่อยค่ะ
อ่า
ลองฟังก่อนของรางวัลวันนี้คืออะไร
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันนี้ ไปเอาท่าประจำคุณเลยคุณเปิดก่อนเลย
เฮ้ยไหนบอกเต้นไม่เป็นไง
เต้นไม่เป็นเต้นไม่เก่งจริงๆครับ
ใช่หรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยเราต้องสู้เขานะ
ใช่
เอาผมสู้
เต้นด้วยกันดิเต้นด้วยกัน
อ่ะได้ได้อยู่แล้ว
แต่เต้นด้วยกันอันนี้จะเป็นของรางวัลที่เรามอบให้ทีมหน้าจอนี้ถ้าจะกรี๊ดกระจายแล้วนะเนี่ยทีมทางบ้านทีนี้ส่งเสียงดังๆได้นะคะเอาจริงแล้วนะ
ครับ ครับ
โอเคไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
เอาแบบที่คุณชอบทำดิเอาแบบที่คุณชอบเล่นอ่ะ
เฮ้ยเต้นด้วยกันดิอ่าได้เลย
เอาเอาแบบเมื่อกี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อ๋อเต้นด้วย
อ่าได้ครับ อ่าได้
โอเค music มา ขยับหน้าหน่อยแล้วขยับหน้าหน่อย
โอ้โหผิวมาก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะโอเค
โอ้โหเหงื่อออกอีกแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงรู้สึกของขวัญที่เราให้วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกร้อนนะฮะ
โอ้โหน่ารักอ่ะไปเรียนเต้นที่ไหนมา
โอ้โห
ฮะปกตินี่บอกนะปกติมาพี่อ๋อเจอเขาเต้นว่าว่าว้าวแล้วเจอคุณสองคนเข้าไปพี่อ๋อว้าวกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหน่ารักน่ารักเนาะโอเคนะคะหวังว่าครั้งหน้าถ้ากลับมาต้องเต้นเก่งกว่านี้แล้วก็ต้องมาเล่นดนตรีให้เราฟังด้วยนะ
ครับผมได้ครับ
โอเคนะคะโอเคขออนุญาตถามคำถามอีกนิด